Fingernails.
Say hi. มื้อนี้วันครบรอบแต่งงานเด้อค่ะพี่น้อง 20 ปีว่าซั่นค่ะ ก็เลยพากันมากินข้าวข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะว่าจูลี่ได้อิหยังกินแน่มานี่
เนี่ย พ่อแม่ลูก
นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
มันไม่ใช่ไม่ใช่เออ
หวัดดีสิพี่เจี๊ยบหวัดดีสิ
มาถ่ายรูปมา